สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมแท็กซี่เทวดา วันนี้เป็นวัน อะไร
วันจันทร์
<laughs> วันที่6นะครับ ขับรถไม่รู้วันอะไรที่6มีนานะครับเป็นวันจันทร์นะครับ เป็นวัน เริ่มงานนะครับ ของอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็วันนี้เรารับแขกผู้มีเกียรตินะครับไปสนามหลวงนะครับเพื่อไปกราบพระบรมศพที่ท้องสนามหลวงวันนี้เรามีของแจกให้กับน้องๆนะครับ ก็ เมื่อกี้ก็แจกพวกล็อกเก็ตแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะมีของ ให้น้องนะครับเป็นแหวนเพชรนะครับเม็ดดำนะครับ คนละนี่ครับสองอันนี่น้อง นี่
ขอบคุณค่ะ
นี่เราให้กันเห็นนะครับ เป็นไงครับการ จากที่ว่าเราคิดว่าจะมากราบพระบรมศพนี้ตัดสินใจได้หรือว่าเวลาว่างครับ
เวลาว่างค่ะพอดี
ครับ
แม่มาด้วย
อ๋อแม่มาด้วย
ใช่ มาจากต่างจังหวัดก็เลยพากันมาเลย
นะครับ อยู่จังหวัดไหนแม่
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกนะครับนี่นั่งมาจากพิษณุโลกนะ
นั่งมาจากห้วยขวางค่ะ
อ๋อมาจากห้วยขวางนะ
พิษณุโลกไกลไป
ครับเดี๋ยวรอรถนี้กันอันนี้มันจะถอย
ในรถเขาให้ใส่
ใช่
เซลฟี่ถ่ายรูปได้
ช่วงนี้กทมก็ตัดต้นไม้อยู่นะครับด้านหน้านะครับ เอายังไงครับเอายังไงครับอ๋อกำลังห้อยมาแล้ว แล้วมาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่กี่โมงอาจารย์
เพิ่งออกมาค่ะเพิ่งออกมา
นี่เป็นครั้งแรกของชีวิตเราใช่ไหมครับที่มา
ครั้งแรกค่ะที่มาสนามหลวง
ครับ
มาไหว้พ่อครั้งแรก
ถูกต้องเป็นไงตอนที่ท่านเสียใหม่ๆรู้สึกยังไงตอนแรก
รู้สึกไงแม่
รู้สึกเสียใจ ทำใจไม่ค่อยได้
ใช่ทุกคนนะประสบนิกรคนไทยทุกคนนะ
จ้ะ
มันก็
เพราะว่าเคยมีพ่อ
มันความรู้สึกกันนะความรู้สึก
เคยมีพ่อหลวง ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยก็เลยทำใจไม่ค่อยได้
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง ไม่ใหม่ครับเอาเลยต่อเลยครับแล้วก็ วันนี้เมื่อคืนนอนหลับไหม
ก็ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ก็ตื่นเต้นอยากจะมาไหว้ ศพของ
พระบรมนะ
พระบรมศพของในหลวงค่ะ
พระบรมศพ ของในหลวงเราแต่ที่ว่า ก็ วันนี้ก็เราก็ยังมีท่านอยู่นะ ท่านถึงอาจจะไปแล้วก็ตามในประสบนิกรของเรานะความรู้สึกของเรานะแต่ท่านไม่ได้ไปจากเรานะ
ก็ จ้ะ
ท่านก็ยังมองเราอยู่แล้วก็วันนี้เราก็เร่งทำความดีเยอะๆ เหมือนกับแท็กซี่เทวดาที่พวก น้องพวกพี่ที่นั่งอยู่เนี่ยนะ
จ้ะ
วันนี้ผมก็เนี่ยที่รูปติดอยู่ทุกวันเนี่ย ผมก็ติดมานานแล้ว
จ้ะ
แล้ววันนี้ความดีนะครับบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ สิ่งที่เราอยากจะทำอะไรถ้าคิดว่าทำแล้วมันมีความสุขกับตัวเอง แต่ที่ว่ามันก็กลับให้กับสังคมและครอบครัวเรานะครับก็รีบทำซะ
จ้ะ
เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะได้ทำไหมแต่เมื่อเรายังมีโอกาสหรือเรายังแข็งแรงอยู่เราจงรีบทำไว้เยอะๆนะครับเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้ววันนี้ลูกหลานเราก็จะเดินรอยตามพ่อหลวงของเรานะครับ
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็ผมก็ ขอให้พี่แสดงความรู้สึกนิดนึง แต่ผมมารู้สึกมาเยอะแล้วแหละ <laughs> ความรู้สึกของเราก็คือเรารู้สึกดีๆกับท่านมาเยอะแล้ว
อ่า
แล้ววันนี้เปลี่ยนจากความเศร้ามาเป็นพลังความดีที่จะแบ่งปันให้สังคมต่อไปเคยเห็นไหมรถอย่างนี้
เคย ไม่แน่ใจเคยเห็นทีวีอะค่ะที่เขาออกกัน
ออกทีวี
แต่ยังไม่เคยเห็นนี่ครั้งแรก
ใช่ออกทีวีออก YouTube ออก
อ่า
Facebook อะไรเนี่ย
ค่ะ
นะที่ว่าเขาแชร์กันก็อะไรเนี่ยรถคันนี้แหละ
ใช่ไหม
นะแต่ที่ว่า รถคันนี้ก็น้อยคนที่จะได้นั่ง เพราะรถคันนี้ก็เน้นหน้าตาด้วยเมื่อกี้เห็นไหมไม่ได้ขึ้นเลยพวกนั้นอะ เพราะมันคุยกับเราไม่รู้เรื่องอะคนจีนอะ
เออ จริงด้วยนะ
นะ
ไม่จะบอกว่า หานั่งแท็กซี่นี้ยากมาก
ใช่รถคันนี้
เพราะแท็กซี่เดี๋ยวนี้แบบคุยยาก
ใช่คุยยากคือรถคันนี้คือขอโทษนะ คือเน้นหน้าตาดีก่อนเลยนะเน้นหน้าตาดีแล้วก็ อารมณ์ดี
จ้ะ
นะคนมีบุญเท่านั้นถึงได้นั่ง
อ่า
เมื่อกี้มองแล้วดูสภาพถ้าคุยกันอีกนานกับกลุ่มเมื่อกี้เนี้ยถึงให้ตำรวจมาเคลียร์ไงว่าโอเคว่ามันไปลำบากอะมันเขาไม่รู้ทาง
อ๋อ
ก็เลย ให้ตำรวจเคลียร์แล้วจังหวะพวกน้องมาพอดีพี่เลยปักมือเรียกอะไรนะ
ค่ะ
มาเลยมาเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แสดงว่าเรามีบุญ
ได้เพราะว่าไงมีบุญด้วยได้อย่างไม่เอาตรงนั้นอ่ะเพราะไงเราคุยกันไม่รู้เรื่อง
จ้า
ไม่รู้เรื่องก็จะไปกันทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เรื่องแล้วจะไปไหนอะ
ใช่ป่ะ เขาไปไหนก็เราก็ไม่รู้แล้วเราถามว่าถ้าเราพาเขาหลงเดี๋ยวเขาก็ด่าเราอีก
อืม
นะแท็กซี่ก็มันก็เป็น เหมือนกับเรือจ้างอ่ะ
อืม
นะไปดีมันก็ดีอ่ะไปไม่ดีอ่ะพวกก็ซ้ำอ่ะนะคือว่าเอาแต่ถามว่าทุกวันเนี้ยนะ จงมองตัวเองเลยว่าวันนี้การเรียกรถแท็กซี่ รถเยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเขาจะ ปฏิเสธ น้อยคันที่ปฏิเสธ แม่จะร้องคาราโอเกะ
ไม่ร้องไม่ร้องร้องไม่
ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร
ชลิดาค่ะ
ชลิดานะครับน้องข้างหลังนะครับ
คนไหนคะ
ทั้งคู่เลยมองกล้องเลยครับเสียงดังหน่อยแบบนี้
อ่า ชื่อตาค่ะแสงเสียงไม่มีดังไม่ได้
เสียงไม่ดีดังไม่ได้นะครับแม่เสียงดังคนเดียว
เพราะว่าเป็นบัตร
เขาเป็นหวัดอ๋อ
อืม
นี่ก็ใช้เสียงเยอะ
อืม
บางคนขึ้นมาเลยเสียงแหบมองหน้ากับมองตัวที่หัวเราะกากเลยอ่ะ สีตัวเลยใหญ่เลยเสียงเงี้ยเสียงเซ็กซี่อ่ะเสียงแหบอ่ะ กินเหล้าเยอะ กินเหล้าเยอะ แล้วก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์แม่แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ วันนี้ก็แท็กซี่เทวดาก็ ยังปฏิบัติ ตามเดิมนะครับ การทำดีเพื่อพ่อเราก็ยังทำดีต่อไปนะครับ
จ้าก็ต้องทำ
ครับ ครับ แล้วก็ขอจบการรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนที่ติดตามชมนับแท็กซี่เทวดานะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ส่งต่อกันครับกับความดีที่ให้ในสังคมเรานะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้ทำไหมพรุ่งนี้ แต่วันนี้ก็มีโอกาสแล้วก็รีบทำให้ไวที่สุด
ทำ รีบทำ
นะครับ พี่ผลิตเป็นคนถ่ายภาพ พี่ตีเป็นคนเรียบเรียง สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาสองคนเลย